โอ้โอ้ go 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 ไปกันไปกัน ไม่ว่าวันไหน เรามีใจที่สู้ฟันฝ่า ไปกันไปกัน สองดวงฟันฝ่า พรุ่งนี้จะท้อ ไม่ได้นะเธอ วันนี้จะถอย ก็ไม่ได้อีกแหละ จะตกวันไหน ไม่รู้ก็จริง แต่เราต้องลุย เพื่อมีแสงสว่างและก้าวต่อไป เราเดินด้วยกัน และไปข้างหน้า ชีวิตก็จะสบาย อย่าท้ออย่าถอย คนที่ชนะคือคนที่เข้มแข็ง คนที่แพ้คือคนที่ถอย เราอย่างน้อย ก็อย่าหยุดเดิน ถึงเราไม่วิ่ง ก็อย่านิ่งอยู่เฉยๆ แค่ไม่ถอยหลัง ก็คือไม่แพ้ แต่ต้องก้าวไป จะช้าจะเร็ว ก้าววันละนิด ชีวิตก็จะดี แค่นี้ก็โอเค สู้ด้วยกำลัง สองมือและสมอง ไม่ต้องยอมแพ้ เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส โลกมันหมุนเร็ว จะมีสงคราม วันไหนเมื่อไหร่ จะภัยถึงตัว เราก็ไม่รู้ แต่อย่าไปกลัว โควิดอย่างนั้นอย่างนั้น เราก็ฉีดยา ครบ 3 เข็ม ต่อไปเข็มที่ 4 ก็บูสต์กันเข้าไป ก็บูสต์ทุกปี แค่นี้อย่ายอมแพ้ ภัยไม่ถึงตัวเราแน่ ถ้าเราไม่ท้อถอยสู้นะคะทุกคน บ๊ายบาย